เคราฤาษีพี่น้องแต่มื้อนี้ บ่ได้พาพี่น้อง เบิ่งเคราฤาษีดอกพี่น้องครับ บรรยากาศดีดีลมสวยสวยอยู่ใต้ร่มม่วงนี่พี่น้องเอ้ย รับแล้วก็ให้ฝันได้อยู่ในคฤหาสน์จัก100 ล้านพุ่นแล้วครับ <laughs> พ้อกันในความฝันครับพี่น้องครับ
โอ้โอ้ โอ้ เช้านี้ผมต้องรีบออกตัวให้เร็วหน่อยแล้วครับ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ออกเก็บแต่เช้าเหมือนกัน ช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง ต้องรีบแต่งตัวหน่อยนึง นี่ <laughs> หมวกนี้อ๋อใช่แล้ว <laughs> นี่เพื่อนของผม แพนดี้ <laughs> ต้องเอาไปด้วย ต้องเอาไปด้วยครับสำหรับแพนดี้เพื่อนผมเอง ฝนตกช่วงเช้า ไม่เป็นไรครับสำหรับอาชีพเก็บของเก่า ประมาณว่าฟังดูดีนะ แต่ก็คือว่าเราคือคนกำจัดขยะนะ ที่เหลือทิ้ง <laughs> ไม่เป็นไรครับ สำหรับผมแล้วมันเป็นเงินครับมันเป็น สำหรับค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟ หลายๆอย่าง นะครับ เราสามารถอาศัยมันนะครับของเหลือใช้จากบ้านต่างๆขอบคุณทุกท่านนะครับ <laughs> ผมพยายามหาอยู่ตอนนี้ นี่ได้เลยครับ เงินทอง เราหาได้ในถังขยะและริมถนนครับ ผมเริ่มเก็บทีละนิดทีละหน่อยอ๋อหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนิดครับ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวรถผมเข้าร่มสักหน่อยนะเพราะ โอ้ ตายจริง ทางลงก็ลำบากนะ โอ้ขาผมไม่ค่อยดีโอ้พระเจ้าโอ้เดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้ โอ้ อย่าหวังว่าจะได้เห็นความอ่อนแอจากผม ผมจะไม่ยอมให้โชคชะตาเล่นงานแต่ฝ่ายเดียว โชคชะตาจงมองดูเถอะ ว่าฉันกำลังทำเงินอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันโยนลงในตะกร้าใบนี้ มันคือเม็ดผลกำไรของฉัน ฉันใช้แรงงาน และความเหนื่อยยาก ที่จะหามันมา ฉันไม่งอมืองอเท้า หรือกระดากอายต่อการทำกิน ฉันคิดว่า ฉันทำในสิ่งที่ฉันควรจะทำ กับชีวิตของฉัน ถ้าช่วงหนึ่งของชีวิตคุณ มันโหลดต่ำลงแล้วก็ อย่ามัวไปโทษสิ่งอื่น อย่ามัวไปโทษโอกาสหรือโชคชะตา จงโทษตัวเองเถอะ ว่าไม่กล้าที่จะก้าว จงลุกขึ้น แล้วก้าวไป ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า ถ้าเดินไม่ได้ ก็ต้องคลานไป ถ้าคลานไม่ได้ ก็ต้องกลิ้งไป ถ้ากลิ้งไม่ได้ ก็กระดึบไปเหมือนตัวหนอน นั่นคือความคิดของผม จะสูงจะต่ำ จะช้าหรือเร็ว ขอให้เราอย่าหยุดเดิน ใช่ ผมจะไม่มีวันหยุดเดิน และจะไม่มัวโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบกายผม สิ่งที่ผมทำได้ ผมจะต้องทำตัวผมเอง ผมจะต้องขับเคลื่อนตัวผมเอง เพราะ ถ้าผมมัวแต่โทษทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ผมเอาเวลาที่นั่ง คิด นั่งใส่ร้ายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ว่าเลวร้ายสำหรับผม ไปสร้างสรรค์ ไปทำสิ่งที่จะมีประโยชน์ในแต่ละวัน ในแต่ละนาที ไม่ว่ามันจะเกิดผลมากน้อยแค่ไหน มันยังดีกว่า ที่จะต้องมานั่งโทษโชคชะตา
อ้าววันนี้ได้มามากน้อยขนาดไหนเนี่ย โอ้ได้นิดเดียวเอง เอาให้20 บาทแล้วกันโอเคไหม
ขอบคุณครับเฒ่าแก่ครับ ขอบคุณครับ อะไรเกี่ยวรั้งชีวิตของเราไว้ ให้เดินไปสู่เป้าหมายไม่ได้ เหล้าบุหรี่ การพนันใช่ไหม ไม่ สิ่งเหล่านั้น ทำอะไรคุณไม่ได้ ใจคุณต่างหาก ที่อ่อนแอไม่ยอมพาตัวเองก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้น คุณอย่ามัวไปโทษว่าเหล้าบุหรี่การพนันและที่อโคจรนำคุณไปสู่เส้นทางที่ผิดพลาดเหนี่ยวรั้งคุณไว้ คุณจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น อย่าเลย อย่าผลักความผิดให้สิ่งเหล่านั้น ใจคุณต่างหากที่ไม่ยอมก้าวจากสิ่งเหล่านั้น มันเป็นเพราะใจของคุณ คุณรู้จักรักดีหรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักรักตัวเอง แล้วคุณจะรู้รักความดี เพราะความดีจะพาให้ใจของคุณรักคนอื่นเป็น ถ้าคุณรักตัวเองไม่เป็น แล้วคุณจะเอาความรักจากที่ไหนมาให้คนอื่นรอบกายคุณ เพราะแม้ตัวคุณก็ไม่รู้จักรักตัวเอง ขอเพียงว่าคุณไม่นำสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นมาทำลายชีวิตของคุณ ให้เสียเวลาไปเปล่า แค่นี้ก็ถือว่าคุณเป็นผู้เปิดทางให้ชีวิตตัวเองก้าวเดินต่อไปข้างหน้า คนที่ให้โอกาสคุณคนแรก นั่นก็คือตัวคุณเอง แล้วไม่ต้องมัวคำนึงว่าคุณจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เล็ก หรือสิ่งที่ต่ำต้อยที่สุดในอาชีพ เพียงขอให้คุณจงลงมือทำในสิ่งที่คิดว่าคุณสามารถที่จะทำได้ แล้วเส้นทางทุกเส้นทางจะพาคุณไปสู่เป้าหมายเอง เพียงแต่ว่ารู้จักปล่อยวางทิ้งสิ่งที่เกี่ยวรั้งชีวิตตัวเองออกซะบ้าง แล้วคุณจะพบกับสิ่งที่เบาบางสบายกับชีวิตของคุณให้ดำเนินต่อไปได้อย่างแคล่วคล่อง ทุกสาขาอาชีพสามารถไปสู่จุดสูงสุด เป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับท็อป 10 ได้ คุณไม่ต้องเก็บไม่ต้องออมเงิน แต่คุณจะมีเงินเก็บในแต่ละวันในแต่ละเดือนทันที เพียงแต่ว่าคุณสละละวางเหล้าบุหรี่และการพนันหรือนิสัยต่างๆที่จะทำให้คุณเสียเงินออกไป เท่านี้คุณก็จะเหลือเงินอยู่ในกระเป๋าโดยไม่ต้องออมโดยไม่ต้องเก็บ แต่คุณจะมีเงินฝากให้กับตัวเองในแต่ละวัน และอีกอย่างเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่หน้าที่การงาน แต่มันอยู่ในจิตสำนึกของความเป็นคนของเรานั่นเอง